สวัสดีครับ อยู่กับผม Noah Ivanov วันนี้เราอยู่ในช่วง Ultra Profile ตอนที่ เก้าจุดหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับผมเราจะมาเล่าประวัติของ Ultraman The Next นั่นเอง ซึ่งต้องขอยืมข้อมูลมาจากเพจ Ultra Zero Fight และก็ Ultra Gag มาเสริมด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าให้ผมมานั่งแปลและเรียบเรียงเองคงจะสั้นเกินไปนะผม โอเคนะ ไปเราเริ่มกันเลยดีกว่า Ultraman เดอะเน็กซ์ นั้นมาที่โลกเพราะว่าตาม Space Beast ที่มีชื่อว่า Beast the One นั่นเอง ซึ่ง Beast the One นั้นเป็น Space Beast ตัวแรกของซีรีส์ Ultra N Project นั่นเอง และดีไซน์ของ Space Beast ตัวนี้มันเกิดจากการเอาเบมูล่ามาดัดแปลงนั่นเองครับผม หรือว่าศัตรูตัวแรกใน Ultraman ตอนที่หนึ่งเลยนั่นเอง และ The Next นั้นเป็น Ultraman คนเดียวกับ Nexus และ Noah ด้วย ซึ่ง Noah ไม่ใช่ร่างสุดยอดของ The Next และ Nexus แต่ Noah นี่แหละคือร่างที่แท้จริงของ The Next และ Nexus นั่นเอง และสาเหตุที่ The Next หน้าตายับยุยี่แบบนี้ในช่วงแรกก็เพราะว่ามันเป็นการรวมร่างกับมนุษย์ครั้งแรก หน้าตาเลยจะแนว Ultraman ผสมกับมนุษย์นั่นเอง และได้รับดีไซน์มาจาก Ultraman ไฮยาตะหรือว่า Ultraman รุ่นแรกนั่นเองครับผม ซึ่งในช่วงแรกนั้นมีการดีไซน์ไว้สี่รูปแบบ ถ้ารวมกับในหนังด้วยก็สี่นะผม ก็จะแปะรูปไว้ตรงนี้เลยอะชืบแล้วก็ขอบอกไว้เลยนะผมถ้าข้อมูลขาดหายไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งผมต้องการแค่เล่าให้มันกระจ่างก็พอแล้วนะผมเพราะว่าถ้ามันไปลึกกว่านี้ ผมกลัวว่ามันจะไม่จบง่ายๆอ่ะดิ ทีนี้เอ่อก็ข้ามเรื่องเมื่อกี้ไปก่อน ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องต่างๆโดยรวมกันดีกว่า มีความสูง สิบ เมตรในร่างอัลฟานส์หรือว่าจะเรียกว่าแอลฟานส์ก็ได้นะผม แต่ผมจะเรียกว่าอัลฟานส์นะ และก็มีส่วนสูง สี่สิบ เมตรในร่างจูนิสนั่นเอง น้ำหนัก สองจุดห้า ตันในร่างอัลฟานส์ สองหมื่นหกพัน ตันในร่างจูนิส มีอายุมามากกว่า สามแสนห้าหมื่น ปี บ้านเกิดไม่มีการประกาศเลย แต่ว่าเกิดจากปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาปรากฏตัวครั้งแรกในหนัง Ultraman เวอร์ชั่น สองพันสี่ หรือว่าที่เรียกกันติดปากว่า Ultraman เดอะเน็กซ์ นั่นเอง ร่างมนุษย์ชื่อว่ามากิชุนอิจิ เป็นดูนามิสคนแรกนั่นเองครับผม อาจจะมีการสงสัยว่าทำไมถึงเป็นคนแรก ไม่ใช่ฮิมิยะจุนเหรอ ก็นะฮะ ผมก็บอกไปตอนแรกแล้วว่า The Next Nexus Noah เป็นคนเดียวกันนั่นเอง ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องเอ่อร่างต่างๆกันดีกว่า ร่างอัลฟานส์เป็นร่างแรกของ The Next ที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันเป็นการรวมร่างครั้งแรกนั่นเอง ท่าที่เราจะเห็นในภาพยนตร์นี้ก็คือ Elbow Cutter ร่างที่สอง ร่างจูนิส เป็นร่างที่พัฒนาต่อมาจากอัลฟานส์ ร่างนี้เกิดจากการที่มากิสามารถดึงพลังของ The Next ออกมาได้ถึงขั้นสุดยอดนั่นเอง ทำให้ร่างกายเริ่มมีสีแดงปรากฏขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด และพละกำลังกับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมากมายนั่นเอง ท่าที่ปรากฏมาในเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง Lambda Thrasher สอง Elbow Ray Storm ก็จบกันไปแล้วนะผมกับ Ultra N คนแรก คือ Ultraman The Next นั่นเอง ทีนี้ก็มาพูดเรื่องส่วนตัวดีกว่านั่นก็คือ ผมหายไปไหนมาเกือบสองเดือนแน่ Ultra Profile หายไปเกือบสองเดือนเลย ก็ผมก็จะมาพูดกันตรงนี้เลยนะครับผมว่า หนึ่ง ผมมีเรียนที่หนักมาก เพราะว่าเรียนเลิกสี่โมงเย็นทุกวันอะไรเงี้ยเออ ก็ต้องกลับมาก็ต้องทำการบ้านอ่านหนังสือบ้างอะไรงี้นะครับผม และเอ่อก็อยากอยากเรียนทันตะด้วยนะ แต่ว่าไม่เก่งวิทย์อะก็เลยต้องเรียนหนักขึ้นอีกนะครับผม สอง ไม่รู้สิ มันเริ่มขี้เกียจทำอะแต่ว่าผมก็จะพยายามกลับมาทำให้มันเหมือนทำในช่วงตอนปิดเทอมนะผม โอเค ทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้เห็น Ultra Profile ของ Nexus เร็วๆนะผม แล้วก็ขอจบคลิป Ultra Profile ตอนที่ เก้าจุดหนึ่ง Ultraman The Next ไปแค่นี้ก่อน ถ้าข้อมูลขาดหายไปเยอะแค่ไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ทีนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ